คู่รักมหาวิทยาลัยจีนแอบเล็ดยุดกัน outdoor outdoor นี่ไม่เรียกว่าแอบแล้วเนาะชาวเน็ตตั้งฉายาให้ว่าศึกผาแดงเดือด ตอนแรกก็นึกว่าไม่มีใครเห็นที่ไหนได้ กล้องวงจรปิดจับไว้ได้หมด ก็กลายเป็นไวรัลในสื่อสังคมออนไลน์ที่จีนนะคะ เมื่อมีคลิปวิดีโอเปิดเผยให้เห็นคู่รักนักศึกษาค่ะที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ เล็ดยุดกันกลางแจ้งในที่สาธารณะ โดยจุดยุทธศาสตร์นะคะ ที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นอยู่บริเวณบันไดอาคารเรียน เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยหลานโจวเจียงทงมณฑลกานซูประเทศจีน โดยคู่รักนักศึกษาจีนคู่นี้นะคะ ได้ใช้บันไดของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นสถานที่เล็ดยุทธโดยภาพจากคลิปวิดีโอนะคะ จะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยเริ่มจากการจุ๊บๆกันนิดนึงก่อนที่จะเพิ่มเลเวลด้วยการดื่มนมก่อนนอน <laughs> นะคะแล้วก็รับประทานอาหารมื้อหรูกลางวันแสกๆค่ะ มันก็เล็ดยุดกันจนเสร็จนั่นแหละ ก็มีทั้งคนทั้งกล้องวงจรปิดนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมาและจับภาพวินาทีชีวิตนี้ได้ แต่ทั้งสองคนก็เชิดค่ะ เพราะว่าคนมาเลียดงุ่นนะคะทำไงได้ ก็อย่างไรก็ตามนะคะ นักศึกษาคนอื่นๆก็แห่ไปถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินที่บันไดที่เกิดเหตุพร้อมตั้งฉายาให้กับเหตุการณ์นี้ว่าศึกผาแดง และเรียกบันไดดังกล่าวว่าเนินเขาแห่งความรัก